สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิต ดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม บางขุนนนท์ รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ตั้งแต่เวลา 13:35 น.ถึง 14 น.สำหรับวันนี้ดิฉันสุภาภัทร อัศวานนท์เป็นผู้ดำเนินรายการในเรื่องตามรอยพุทธประวัติค่ะ ก่อนอื่นขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์รายการนะคะ อันได้แก่โรงพิมพ์ธนาเพลส มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม คุณพรณีไพบูลย์เลิศ คุณบุษราเรืองแสง อานิสงส์ของการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีมากมายเหลือคณานับ ขอความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ผู้อุปถัมภ์รายการทุกท่านค่ะ มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามนั้น มีการเผยแผ่พระอภิธรรมเป็นหลักสูตรประจำในทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา โดยช่วงพักเที่ยงก็จะมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการสำหรับผู้มาฟังธรรม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ หากท่านสนใจเชิญติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 089-812-1038 089-812-1038 ค่ะ หรือท่านที่จะเรียนพระอภิธรรมทางไปรษณีย์ก็ติดต่อได้ที่มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม หมายเลขโทรศัพท์คือ 02-449-9484 02-449-9484 โดยแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ชัดเจน ทางมูลนิธิก็จะจัดส่งเอกสารประกอบการเรียนไปให้ท่านถึงบ้าน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ นอกจากนี้ท่านยังสามารถเรียนพระอภิธรรมทาง YouTube นะคะ โดยพิมพ์ชื่อของท่านอาจารย์เทพฤทธิ์สาธิตการมณี จะมีคลิป YouTube ต่างๆมากมาย ให้ท่านเลือกรับฟังตามอัธยาศัยของท่านได้ค่ะ หากท่านที่มีข้อสงสัยใดๆ ติดต่อได้ที่ดิฉันสุภาภัทร อัศวานนท์ หมายเลขโทรศัพท์ 081-848-6363 ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องตามรอยพุทธประวัติครั้งที่ 30 นะคะ เรื่องต่อจากคราวที่แล้วก็มาถึงตอนที่ว่านางสิริมานะคะ อยู่ๆก็เกิดนึกอยากทำร้ายขึ้นมา ก็เลยไปเอาน้ำมันร้อนๆเนี่ยเทราดไปบนศีรษะของนางอุตตราจนเปียกไปทั้งตัว แต่ก็ประหลาดที่ว่าน้ำมันร้อนๆเหล่านั้นเนี่ยก็กลับกลายเหมือนกับน้ำหอมนะคะ ไม่ได้ทำให้นางอุตตราเนี่ยแสบร้อนแต่เพียงใด เนื่องด้วยอำนาจของเมตตาจิตที่นางอุตรามีต่อนางสิริมานะคะ โดยคิดว่านางสิริมาเนี่ย ได้มารับช่วยเป็นแม่บ้านแม่เรือนให้แทนนางแล้ว นางถึงได้มีโอกาสทำบุญทำกุศลใหญ่เช่นนั้น แต่บรรดาใครคะ ผู้คนครัวทั้งหลายไม่ได้คิดเช่นนั้นนะคะ เห็นนางสิริมาเป็นศัตรูมาทำร้ายเจ้านายของตน ก็พากันเข้าไปจิกผมนางสิริมา แล้วช่วยกันตบตีจนนางล้มกลิ้งนะคะ พลางร้องด่าด้วยความโกรธ นางอุตราเห็นเช่นนั้นก็ถลันเข้าไปร้องห้ามว่า อย่า อย่าทำ ลูกทุกคนหยุด ถอยออกไป อย่าทำร้ายเพื่อนรักของแม่ นางอุตราก็เข้าไปประคองนางสิริมาให้ลุกขึ้น พูดปลอบจนนางสิริมาคลายความตกใจกลัว ได้สติรู้ตัวว่าตนไม่ใช่นายของบ้านนี้นะคะ เป็นแต่เพียงคนรับจ้างมาปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว ให้สามีนางอุตรา ก็มีความละอาย ยิ่งเห็นนางอุตราไม่ได้แสดงความโกรธเคือง กลับมีน้ำใจไมตรีพูดจาไพเราะทั้งกริยามารยาทก็น่ารักเช่นนั้น ก็มีความเคารพยำเกรง ก้มลงกราบแทบเท้านางอุตรา ขอขมาที่ทำร้ายนางด้วยถ้อยคำที่น่าสงสาร นางอุตราเห็นเช่นนั้นจึงกล่าวว่า เมื่อเธอรู้สึกตัวว่าทำผิดไปจริงๆ ฉันก็ดีใจด้วย และถ้าเธออยากจะให้ยกโทษให้ ก็ควรจะไปขอกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระบิดาที่เคารพสูงสุดของฉัน ดิฉันยินดีปฏิบัติตามทุกอย่าง นางสิริมาก็ยอมรับ แต่ว่าดิฉันไม่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เธอกล่าวถึงนั้นเลย เรื่องนั้นไม่ต้องวิตก นางอุตรากล่าวนะคะ พรุ่งนี้พระพุทธองค์จะเสด็จมาเสวยเช้าที่เรือนของฉัน แม่สิริมาจะได้เฝ้าและจะต้องเลื่อมใสในพระกรุณาอย่างแน่นอน สรุปว่าเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ นางสิริมาก็ได้เข้าเฝ้าถวายอภิวาทกราบทูลขออภัยโทษ ก็ทรงอนุโมทนาในธรรมจริยาของนางอุตรา พร้อมกับตรัสคาถาประทานว่า บุคคล ควรชำนะความโกรธของเขา ด้วยความไม่โกรธของเรา บุคคลควรชำนะความไม่ดีของเขา ด้วยความดีของเรา บุคคลควรชำนะความตระหนี่ ด้วยการเสียสละ บุคคล ควรชำนะคนพูดพล่อยๆด้วยความจริงนะคะ ครั้นแล้วก็ได้ประทานพระธรรมเทศนาโปรดนางสิริมากับหญิงคนใช้ให้ตั้งอยู่ในพระอริยบุคคลชั้นโสดาปัตติผล และนางสิริมาก็ได้ทูลอาราธนาพระบรมศาสดาไปเสวยอาหารบิณฑบาตที่เรือนของตนในวันรุ่งขึ้น ในโอกาสนั้นนางก็ได้ประกาศตนเป็นอุบาสิกาในพระพุทธศาสนา พร้อมกับจัดตั้งนิพัทธอาหาร หมายถึงอาหารที่จัดถวายเป็นประจำนะคะ ก็ได้ถวายพระสงฆ์ขอให้พระพุทธองค์จัดพระภิกษุไปรับอาหารบิณฑบาตที่เรือนของตนวันละ8รูปทุกวัน นับแต่วันนั้นเป็นต้นมา นางก็หยุดกิจการนครโสเภณี ก็ปฏิบัติตนอยู่ในสุจริตธรรม ยึดมั่นในบุญการกุศลตลอดมา และอยู่มาไม่นานนัก นางสิริมาก็ป่วยด้วยโรคปัจจุบัน ในตอนเช้ายังลุกขึ้นใส่บาตรกับพระ8รูปได้ตามปกติ พอตกเย็นนางก็ถึงแก่กรรม โดยเหตุที่นางสิริมาเป็นคนสำคัญระดับเมือง และเป็นสาวิกาของพระพุทธองค์ พระเจ้าพิมพิสารจึงตั้ง องค์เป็นองค์ประธานจัดงานศพให้นะคะ ได้ให้ราชบุรุษไปเฝ้าพระศาสดา เพื่อขอทราบพระพุทธดำริ ก็โปรดให้รอการเผาไว้ก่อน แต่ไม่ตรัสถึงพระประสงค์ ครั้นครบ3วัน ศพเน่าเหม็นไปทั้งสุสาน พระเจ้าพิมพิสารทนไม่ไหว โปรดให้จัดงานพระราชทานเพลิงศพนางสิริมา ได้ให้คนไปกราบทูลพระศาสดาให้ทรงทราบ และแจ้งแก่คนในเมืองให้รู้โดยทั่วกัน พอถึงวันเผา พระศาสดาก็เสด็จมาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ พระเจ้าพิมพิสารกับประชาชนเป็นอันมาก ต่างก็พามาประชุมห้อมล้อมดูศพนางสิริมา พระศาสดาก็รับสั่งถามพระเจ้าพิมพิสารว่า มหาบพิตรร่างนั้นเป็นใคร น้องสาวหมอชีวกะ ที่ชื่อว่าสิริมาพระพุทธเจ้าค่ะ นั่นนางสิริมาหรือ ใช่แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ถ้าเช่นนั้น ขอมหาบพิตรได้โปรดให้ขายทอดตลาดเถิด ใครให้ 1,000 กหาปณะก็รับนางสิริมาไปได้ ปรากฏว่าไม่มีคนซื้อ แม้จะลดราคาลงเหลือเพียง1กากะนึกนะคะ ซึ่งราคาต่ำสุดนะคะ แม้ที่สุดให้เปล่าก็ยังไม่มีคนเอา ในโอกาสนั้นพระศาสดาก็ทรงชี้ไปที่ศพนางสิริมา พลางรับสั่งแก่ภิกษุทั้งหลายว่า พวกเธอจงดูสตรีรูปงามอันเป็นที่รักใคร่ของมหาชนในพระนครนี้ แต่ก่อนจะได้ชมนางเพียง1คืนต้องจ่ายทรัพย์ให้นางถึง 1,000 กหาปณะ แต่บัดนี้แม้จะให้เปล่าก็ไม่มีใครต้องการ ภิกษุทั้งหลาย รูปกายนี้ถึงความสิ้นไปเสื่อมไปเช่นนั้นแหละ ท่านทั้งหลายจงพิจารณาดูอัตภาพอันอาดูรให้ตระหนักเถิดนะคะ ด้วยการพิจารณาของจริงเห็นกันชัดๆอย่างนี้ มหาชนทั้งหลายที่ประชุมอยู่ในที่นั้นต่างก็ได้อริยมรรคอริยผลเป็นอันมาก เอาละค่ะ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องเหตุเกิดที่เชตวันนะคะ ก็ได้กล่าวมาในตอนต้นแล้วว่า สถานที่จำพรรษาของพระศาสดาตามที่กล่าวไว้ในหนังสือพุทธประวัติหลายเล่มไม่ตรงกัน เช่นในพรรษาที่ 17 18 แล้วก็ 19 ตามพระปฐมสมโพธิกถากล่าวว่าเสด็จไปเมืองราชคฤห์ทรงจำพรรษาณเวฬุวนาราม แต่ตามหนังสือประวัติพระพุทธรูปปางต่างๆของกรมการศาสนา กระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่าใน3พรรษาดังกล่าวนั้น ทรงจำพรรษาที่พระนครราชคฤห์แล้วก็ได้เสด็จประทับณภูเขาจาริยะ ไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมกล่าวไว้เพียงนั้นนะคะ เมืองราชคฤห์เนี่ยก็มีภูเขาอยู่5ลูกล้อมเมืองอยู่ ได้แก่ภูเขาเวภาระหรือไวภาระนะคะ แล้วก็ภูเขาปันทวะ อิสิคิริ เวปุระ และคิชกูฏนะคะ ส่วนที่กล่าวว่าเสด็จประทับจากที่ภูเขาจาริยะจึงไม่ทราบว่าที่ใดนะคะ นอกจากนี้ในหนังสือพุทธสถานในอินเดียโบราณ อ้างคัมภีร์พุทธวังสะว่า ในพรรษาที่ 20 พระเจ้าพิมพิสารแห่งนครราชคฤห์พร้อมด้วยชาวนครทั้งสิ้น ก็ถวายอุปถากบำรุงแก่พระองค์นะคะ แล้วก็ได้จัดแจงขวนขวายถวายจตุปัจจัยแก่ภิกษุทั้งหลาย โอรสของพระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นกษัตริย์ที่สืบต่อมา คือพระเจ้าอชาตศัตรู ในตอนแรกเนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้เลื่อมใสในพระพุทธองค์ เพิ่งมาสำนึกกรรมของตนในภายหลังได้ จึงกลับมาเลื่อมใส เรื่องของพระเจ้าอชาตศัตรูเกี่ยวกับพระเจ้าเทวทัตจะนำมาเล่ารวมกันในหนังสืออีกเล่มหนึ่งต่างหากนะคะ ในหนังสือพุทธประวัติหลายเล่มได้กล่าวถึงสถานที่จำพรรษาที่ 19 ไว้อย่างรวบรัดนะคะ เช่นในหนังสือพระปฐมสมโพธิกถาของกรมการศาสนากล่าวไว้ว่า สถิตสำราญพระอิริยาบถอยู่ณพระเชตวันถึงพรรษาที่ 19 ประทับณบุพาราม 6 พระวัสสา สิริรวมเข้าเป็น 25 พระวัสสานะคะ ส่วนในเรื่องสถานที่และปีที่พระพุทธเจ้าเสด็จจำพรรษาของกรมการศาสนาได้กล่าวต่างกันออกไปว่า พรรษาที่ 20 ถึงพรรษาที่ 44 รวม 25 พรรษานี้ ทรงจำพรรษาที่พระเชตวนาราม และบุพารามสลับกันก็คือที่พระเชตวนาราม 19 พรรษา ที่บุพาราม 6 พรรษา แต่ไม่ได้กล่าวถึงเหตุการณ์ในระหว่างพรรษานั้นๆ ทำให้เรื่องเกี่ยวกับพุทธประวัติหายไปนะคะ ผู้เขียนเห็นว่าทรงจำพรรษาณพระเชตวนาราม นานกว่าที่แห่งอื่น น่าจะมีเหตุการณ์หลายเรื่องเกิดขึ้นที่นี่ค่ะ จึงได้เก็บเรื่องที่เกิดในพระเชตวนาราม ตามที่มีกล่าวถึงจากหนังสือต่างๆ เฉพาะที่เป็นเรื่องน่ารู้มารวมไว้ด้วย หน้าที่ใกล้พระเชตวนารามนั้น มีอาคารเป็นที่พักอาศัยหลังหนึ่ง ซึ่งพระเทวทัตพร้อมด้วยสานุศิษย์เคยมาพักอาศัย แล้วก็นางจินจมานวิกาเคยใช้เป็นที่ก่อเหตุใส่ร้ายพระพุทธเจ้า นางจินจมานวิกาเป็นปริพาชกที่มีรูปโฉมงดงามกว่าหญิงอื่นเป็นจำนวนมาก เมื่อนางเยื้องย่างกรีดกรายก็มีกิริยาแช่มช้อยชวนพิษ ราวกับนางฟ้าล่องลอยมา กิตติศัพท์ของนางจึงปรากฏไปทั่วพระนคร ก็ในครั้งนั้นพวกเดียรถี หมายถึงพวกนักบวชนอกพระพุทธศาสนาอีกพวกหนึ่งนะคะ มีความเป็นอยู่ตกต่ำกว่าแต่ก่อน เนื่องจากขาดลาภสักการะ เหตุด้วยว่าประชาชนต่างพากันเลื่อมใสศรัทธา พระบรมศาสดาและบรรดาพระอรหันต์มากยิ่งขึ้นนะคะ พวกเดรัจฉีใจผ่านก็เลยคิดหาทางให้พระสมณโคดมเสื่อมจากลาภ เสื่อมจากศรัทธาของประชาชน ในที่สุดก็คิดได้ว่าถ้าจ้างนางจินจมานวิกามาเป็นคนกล่าวโทษพระสมณโคดมก็คงจะสำเร็จนะคะ ครั้นนางจินจมานวิกา มายังสำนักพวกเดียรถี บรรดาอาจารย์ทั้งหลายก็ทำเป็นนิ่งเฉยไม่ยอมเจรจาด้วย ทำให้นางสงสัยว่า นางได้นมัสการถึง3 ครั้งแล้ว เหตุไฉนท่านอาจารย์ไม่ยอมเจรจาด้วย นางสุจทนจึงถามถึงเหตุ พวกเดรัจฉีก็กล่าวถึงการขาดลาภที่พระสมณโคดมเป็นต้นเหตุ นางจินจามานวิกาจึงออกความเห็นว่า ถ้าอย่างนั้นจะปล่อยไว้นานไม่ได้ ต้องรีบจัดการเสียโดยเร็วนะคะ นางจินจามานวิกาก็จัดแจงแต่งตัว ห่มผ้าสีดุจแมลงค่อมทองนะคะ แล้วก็ถือดอกไม้และของหอมเดินตรงไปยังพระเชตวัน เข้าไปฟังธรรมกับชาวเมือง เมื่อฟังธรรมแล้วก็ออกจากพระเชตวัน ครั้นมีคนถามว่าจะไปที่ใดก็บอกปัดว่าอย่ารู้เลย แล้วก็ไปพักในวัดของเดียรถีที่อยู่ใกล้ๆ เมื่อถึงเวลาเช้าตรู่ อุบาสกอุบาสิกาก็ออกจากพระนครไปถวายบังคมพระพุทธเจ้า นางจินจามานวิกาก็ทำทีเหมือนว่าเพิ่งออกมาจากพระเชตวันจะเข้าไปในพระนคร เมื่อถูกถามว่าอยู่ที่ไหน ก็บอกปัดไปว่าอย่ารู้เลย เป็นอย่างนี้อยู่เดือน2 เดือน ครั้นมีคนถามจึงตอบว่า ดิฉันอยู่ในคันธกุฎีเดียวกับพระสมณโคดมในพระเชตวัน อ๋อ ทุกคนคิดว่า เอ๊ะ มันจะเป็นไปได้อย่างไร แต่เมื่อผ่านไป 3-4 เดือน ท้องนางก็ดูจะโตขึ้น คนก็เริ่มเอะใจว่าที่นางพูดนั้นน่าจะมีเค้าอยู่บ้าง พอถึงเดือนที่ 8 เดือนที่ 9 ท้องของนางก็ยิ่งโตขึ้นอีกนะคะ หลังมือหลังเท้ามีอาการบวม บอกลักษณะคนท้องแก่ใกล้จะคลอด ครั้นแล้วเย็นวันหนึ่ง ขณะที่พระศาสดากำลังแสดงพระธรรมเทศนา นางจินจมานวิกาก็ได้มายืนร้องประกาศว่า มหาสมณะดีแต่แสดงธรรมแก่มหาชน ส่วนเรื่องที่หม่อมฉันมีครรภ์ครบกำหนด พระองค์กลับไม่ทรงทราบว่าเรือนที่หม่อมฉันจะคลอดลูกอยู่ที่ไหน ทรงรู้แต่จะอภิรมย์เท่านั้น ไม่ทรงรู้เรื่องครรภ์บริหาร เมื่อได้ทรงสดับเช่นนั้นก็ทรงงดเทศนาธรรมตรัสว่า น้องหญิง เรื่องที่เจ้าแสดงกล่าวนั้นจะจริงหรือไม่ เราและเจ้าเท่านั้นที่รู้ อย่างนั้นสิ นางตอบอย่างไม่สะทกสะท้านนะคะ เรื่องที่เกิดขึ้นนั้นล้วนเป็นแผนลวงโลกของนางจินจมานวิกาทั้งสิ้น ท้องที่โตเพราะนางผูกไม้กลมไว้ที่ท้อง แล้วห่มผ้าทับไว้ มือและเท้าที่บวม ก็เพราะว่าเอาไม้ทุบ การกระทำดังกล่าวไม่มีใครทราบ แต่พระอินทร์ทรงทราบค่ะ ก็ได้เสด็จลงมาพร้อมกับเทพบุตรองค์หนึ่ง โปรดให้เทพบุตรแปลงเป็นหนูกัดเชือกที่ผูกท่อนไม้นั้นขาดนะคะ แล้วไม้ก็ตกลงบนหลังเท้าแตกเป็นแผล คนทั้งหลายเห็นเช่นนั้นก็พากันขว้างปาด้วยไม้ด้วยหิน แล้วก็ขับไล่นางให้ออกไปจากพระเชตวัน พอนางออกพ้นประตู แผ่นดินก็แยกออกเป็นช่อง มีเปลวไฟลุกพลุ่งขึ้นมา ร่างของนางก็ลับหายไปในกองเพลิง ลงไปอยู่ในอเวจีนะคะ เรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องในพระธรรมบท แต่ก็มีอีกเรื่องหนึ่งทรงเล่าถึงกรรมเก่าของพระองค์ว่า เราเคยเป็นนักเลงชื่อปูนาลิ ในชาติก่อนๆได้กล่าวใส่ความพระปัจเจกพุทธเจ้าพระนามว่าสุรภิ ผู้มิได้ประทุษร้ายด้วยผลแห่งกรรมนั้น เราจึงท่องเที่ยวไปในนรกสิ้นกาลนาน เสวยทุกเวทนาสิ้นพันปีเป็นอันมาก ด้วยกรรมที่เหลือในภพสุดท้ายนี้ก็ถูกใส่ความ เพราะเหตุแห่งนางสุนทริกานะคะ เป็นนักบวชหญิงนะคะ ก็ถูกพวกเดรัจฉีเนี่ยใช้ให้ทำเป็นบอกใครต่อใครว่าจะไปค้างคืนกับพระสมณะโคดม แล้วไปค้างเสียที่อื่น พอรุ่งเช้าก็ทำเป็นเดินทางมาจากพระเชตวนารามที่ประทับ พอดี 2-3 วันต่อมา พวกเดรัจฉีก็จ้างนักเลงไปฆ่านางสุนทริกา เป็นเชิงให้เห็นว่านางถูกฆ่าเพื่อจะปิดปาก คนก็สงสัยว่าอาจจะจริง แต่พระราชาสั่งราชบุตรสืบดูตามร้านสุราก็จับพวกนักเลงได้ แล้วก็ลงโทษผู้จ้างด้วยในที่สุดนะคะ เรื่องของนางสุนทริกานี้ไม่ทราบว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่เป็นเรื่องที่ตรัสเล่าจึงมาเก็บรวมไว้ด้วยนะคะ ตลอดเวลาที่ทรงจำพรรษาณเชตวนารามเป็นเวลานาน ได้พบเรื่องใหญ่เพียงเรื่องเดียวก็คือ เรื่องนางจินจมานวิกา นอกนั้นก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติ แม้กระนั้นก็น่าจะนำมาเล่ารวมไว้ด้วยนะคะ เหตุที่เกิดขึ้นจะเป็นเมื่อใดไม่ทราบไม่กำหนดแน่ชัดนะคะ ปรากฏว่าสมัยหนึ่ง เมื่อพระพุทธองค์ประทับอยู่ณพระเชตวนาราม ได้บังเกิดความแห้งแล้ง ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล ทำให้น้ำในสระหนองคลองบึงทุกแห่งเหือดแห้ง แม้แต่ในสระโบกขรณีในพระเชตวนาราม ซึ่งเป็นสระใหญ่ ที่ท่านอนาถบิณฑิกะขุดไว้ เพื่อให้ภิกษุสงฆ์ตลอดจนประชาชนได้อาศัยอาบกินมาตลอด ก็แห้งขอดติดก้นสระนะคะ ตามกฎปกติแล้วอากาศในอินเดียก็ร้อนอยู่แล้ว เมื่อมาประสบภัยแล้ง น้ำแห้ง ความระส่ำระสายก็เกิดขึ้นทั่วไป แล้วก็ไม่เพียงแต่มนุษย์เท่านั้น ฝูงปลาที่อยู่ในสระหนองคลองบึง ต่างดิ้นรนกระเสือกกระสนเพื่อที่จะเอาชีวิตรอด เพราะนอกจากจะขาดน้ำแล้ว ในอากาศยังมีนกยางนะคะ แล้วก็ฝูงกาถลาร่อน เตรียมจะโฉบลงมาจับกินอยู่ตลอดเวลา วันหนึ่งพระพุทธองค์เสด็จกลับจากโปรดสัตว์ และหลังจากทรงทำภัตกิจเสร็จแล้ว ได้ทอดพระเนตรเห็นฝูงปลาที่เกลือกกลิ้งอยู่ก้นสระ มีผู้คนเป็นอันมาก มายืนอยู่ที่ขอบสระ เพราะปรารถนาจะได้น้ำดื่ม แต่ก็ต้องผิดหวังเดินโผเพกลับไป พระบรมศาสดาทรงเห็นเช่นนั้นแล้ว มีพระกรุณาปรารถนาจะอนุเคราะห์ให้ทุกชีวิตพ้นจากความทุกข์ร้อน จึงรับสั่งให้พระอานนท์นำผ้าชุบสงมาให้นะคะ พระอานนท์ก็รู้สึกสงสัยไม่แน่ใจจึงกราบทูลถามว่า น้ำในสระโบกขรณีหน้าวัดแห้งหมดแล้วพระพุทธเจ้าข้า พระบรมศาสดาตรัสว่า อานนท์ ที่ตถาคตเรียกผ้าชุบสงนั้น ใช่ว่าตถาคตจะสรงน้ำในสระก็หาไม่ได้ แต่จะสรงน้ำฝนนะคะ พระอานนท์ฟังแล้วก็ยังไม่คลายความสงสัย เพราะท้องฟ้าเนี่ยยังไม่มีเค้าเมฆฝนเลย แสงแดดยังแผดกล้าอยู่ แต่เมื่อเป็นพระกระแสรับสั่งก็จะต้องเป็นไปตามนั้นนะคะ เพราะว่าเคยประจักษ์ในอานุภาพของพระบารมีมาแล้ว ดังนั้นพระอานนท์ก็เลยนำผ้าอุทกสาดกนะคะ หมายถึงผ้าชุบสงเนี่ย ก็น้อมเข้าไปถวายพระบรมศาสดานะคะ แล้วก็ทรง ผ้าชุบสงแล้วก็ชายผ้าข้างหนึ่งทรงปิดพระวรกาย แล้วก็ชายผ้าอีกข้างหนึ่งทรงตวัดขึ้นพาดพระอังสะคือมาพาดบ่าเนี่ยนะคะ แล้วก็เสด็จไปประทับณบันไดสะโบกขรณี ยกพระหัตถ์ขวาขึ้นเรียกฝน พระหัตถ์ซ้ายก็หงายรองรับน้ำฝน ในบัดดลนั่นเอง ท้องฟ้าที่สว่างกระจ่างใส ก็แปรเปลี่ยนไป กลายเป็นมหาเมฆมืดทมน แล้วฝนก็ตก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 แผ่กระจายไปทั่วทิศานุทิศนะคะ พระพุทธองค์ก็ได้ส่งน้ำฝน ประชาชนก็ได้ดื่มน้ำนะคะ ได้น้ำดื่มน้ำกิน จนสิ้นกระหายรอดตายโดยทั่วกันนะคะ ตามคตินิยมของไทยก็ถือว่า พุทธประวัติตอนนี้สำคัญ เพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองเกษตรต้องอาศัยน้ำฝน ก็จึงมีความเชื่อเกี่ยวกับพิธีขอฝนมาแต่โบราณ นะคะ ต่อมาก็ได้นำพุทธประวัติตอนนี้มาสร้างเป็นพระพุทธรูปสำหรับตั้งในพระราชพิธีพรุณศาสตร์นะคะ หรือพระราชพิธีขอฝน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ก็ทรงพระราชนิพนธ์ไว้อย่างพิสดารนะคะว่า พระพุทธรูปอย่างพระคันธาราชที่ใช้ตั้งในพระราชพิธีพรุณศาสตร์นี้ ก็มีอาการและสันฐานต่างกัน คือพระพุทธคันธาราชพระองค์ใหม่ ซึ่งอยู่ในวัดพระศรีรัตนศาสดารามนั้น เป็นของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงสร้างขึ้น นะคะ เดิมลงรักปิดทอง แต่ภายหลังมาในแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงกระไหลทองขึ้นมาใหม่ แล้วก็ติดเพชรเม็ดใหญ่ขึ้นที่พระอุณาโลมนะคะ พระพุทธรูปองค์นี้ก็เป็นพระนั่ง ผ้าทรงเป็นอย่างที่ผ้าสังฆาติตามธรรมเนียม ในท้องเรื่องนั้นเวลาที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จสงในสระโบกขรณี ว่าเสด็จยืนอยู่ที่ปากสระ จึงโปรดให้หล่อองค์ย่อมอีกองค์หนึ่งนะคะ ทรงผ้าอุทกสาดก ตวัดชายคลุมพระพาหาข้างหนึ่ง คราวนี้เป็นเสด็จยืนอยู่บนบัวกลุ่มนะคะ นั้นพระพุทธรูปคันธาราชจึงมีอาการเป็นสองอย่าง แต่ก็ใช้ในพระราชพิธีทั้งสององค์ พระพุทธรูปดังกล่าวได้ประดิษฐานอยู่ในพระบรมมหาราชวัง คนภายนอกหาโอกาสนมัสการได้ยาก จึงนำมาเล่ารวมไว้ด้วย เพื่อจะได้ทราบถึงขนบธรรมเนียมประเพณีที่เนื่องด้วยพุทธประวัติค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้วนะคะ ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญ ความเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีค่ะ